จีน-รัสเซีย-อินเดียแกนนำBRICS ผนึกต้านสงครามภาษีทรัมป์วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ทรัมป์ประกาศไล่บี้เก็บภาษี 150 ประเทศนะคะ มั่นใจว่าประเทศต่างๆ จะยอมสยบอำนาจของสหรัฐ แต่ล่าสุด จีน-รัสเซีย-อินเดีย ร่วมมือกันหารือเพื่อฟื้นกลไกไตรภาคี จากแกนหลักแกนนำของ BRICS นะคะ จับมือกันแน่นแฟ้นแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อตอบโต้มาตรการภาษีของทรัมป์อย่างเป็นรูปธรรมและมีพลัง เรื่องราวเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ RIC ก็ย่อมาจากรัสเซีย อินเดีย ไชน่านั่นแหละ รัสเซีย Today สื่อของมอสโกนะคะ รายงานว่า จีนประกาศหนุนฟื้นกลไกไตรภาคี RIC ผนึกกำลังร่วมกับรัสเซียอินเดีย มีบทบาทต่อสันติภาพและเสถียรภาพของโลก รับมือกับสถานการณ์ร้อนที่กำลังเกิดขึ้น แม้ปักกิ่งจะไม่ระบุชัดนะคะ ว่าจะรบกับมาตรการภาษีของทรัมป์ คือทรัมป์เปิดสงครามภาษีแล้ว เปิดสงคราม BRICS แล้ว แต่ถ้าจะรวม BRICS มาคือคุยไปแล้วประชุมไปแล้วได้มติร่วมไปแล้วเรื่องเทดอลลาร์ใช้เงิน ประเทศของแต่ละคน เรื่องการไม่ใช้ SWIFT ไปใช้ BRICS Pay อะไรเหล่านี้ แต่คราวนี้มหาอำนาจทางเศรษฐกิจ 3 ประเทศใหญ่ ซึ่งเป็นแกนนำของ BRICS มาจับมือกันโดยเฉพาะเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้น คือทุบแรงขึ้นนั่นแหละ ปักกิ่งแสดงจุดยืนสนับสนุนการฟื้นฟูกลไกความร่วมมือนี้ โดยระบุความร่วมมือระหว่าง 3 ชาติมหาอำนาจนี้ จะมีบทบาทสำคัญในการธำรงทั้งสันติภาพความมั่นคง ความก้าวหน้าทุกด้านในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศ จีนเชื่อมั่นนะคะว่า 3 เสาหลักนี้ถ้าร่วมมือกันแล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้หลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเขาแถลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เอง บอกว่าความร่วมมือระหว่างจีนอินเดียรัสเซียนั้นไม่เพียงสอดคล้องกับผลประโยชน์ของทั้ง 3 ประเทศ แต่ยังมีความหมายในเชิงส่งเสริมเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคต่างๆ และโลกอีกด้วย จีนยินดีรักษาและผลักดันกลไกความร่วมมือภาคีนี้ เขาเรียกไตรภาคี RIC นะคะ ร่วมกับรัสเซียอินเดียต่อไป การประกาศเป็นทางการก็เหมือนกับปฏิญญาที่ไม่ได้ลงนามเป็นหนังสือ แต่มันมีการปฏิบัติและมันก็เร็วขึ้นไม่ต้องรอลงนามมันต้องผ่านสภา คำแถลงฝ่ายจีนมีขึ้น ไม่นานหลังจากที่อังเดร รูเดนโกรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะคะ ก็เอามาพูดเหมือนกันว่ามอสโกกำลังหารือกับจีนและอินเดียใน ด้านยุทธศาสตร์ของประเทศ เพื่อฟื้นฟูกลไก RIC อย่างจริงจัง อังเดร รูเดนโกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียบอกว่ามอสโกกำลังหารือกับคู่ค้าเชิงยุทธศาสตร์ทั้งสองประเทศ ในการฟื้นฟูกลไกไตรภาคี RIC อย่างจริงจัง เขาบอกว่าเราต้องการฟื้นฟูกลไกนี้ให้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง เพราะว่าทั้งรัสเซียอินเดียและจีนไม่เพียงเป็นหุ้นส่วนสำคัญต่อกัน แต่เป็นแกนหลักก่อตั้งกลุ่ม BRICS ด้วย เมื่อสหรัฐประกาศศึก ประกาศสงครามกับ BRICS แกนนำก็ต้องรวมตัวกันนะคะ วันนี้ก็ได้ยินคำประกาศและจะร่วมกันต่อต้านมาตรการภาษีของทรัมป์ที่จะฟาดฟัน BRICS ที่จริงกลุ่มนี้ RIC นี้เสนอตั้งแต่ทศวรรษที่ 1990 แล้ว คนนั้นที่เป็นผู้นำในการเสนอคือเจฟเกนี พริมาคอฟของรัสเซียนะคะ เขาเป็นนักการทูตรุ่นใหญ่ และเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีรัสเซียด้วย สร้างกลไกเพื่อสร้างสมดุลในระเบียบโลกที่ตอนนั้นก็ขับเคลื่อนมหาอำนาจเดี่ยวแองโกลแซกซอนเท่านั้น ตอนนั้นในฝ่ายทั่วๆไปก็มองไม่เห็นความสำคัญเท่าไหร่ และคิดว่า มีก็ไม่เป็นไรเหมือนสภากาแฟ แต่บังเอิญ 3 ประเทศนี้ Economic Scale ใหญ่ ขนาดของเศรษฐกิจใหญ่ และวันนี้มีบทบาทผงาดมากในโลกขั้วใต้ ซึ่งเป็นแกนหลักเป็นกลุ่มหลักใน BRICS นับแต่นั้นมาแม้ว่ากลไก RIC จะถูกกลืนไปกับ BRICS เพราะว่าอยู่ใน BRICS อยู่แล้ว แต่การที่จะระดมความเห็นการเคลื่อนไหวมันก็ต้องใช้เวลา เพราะตอนนั้น 5 5 ไม่พอวันนี้มี 10 10 แล้วยังมีพันธมิตรอีก 10 รวมเป็น 20 สังเกตการอีก 3 และยื่นความจำนงสนใจอีก 32 ประเทศผงาดเร็วไหมล่ะคะ ดังนั้นก็บอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของ 3 ชาตินี้ยังคงพบปะหารือกันบ่อยๆ และหารือกันในมิติของ RIC เนี่ย 18 ครั้งแล้ว เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองสเกยลาฟรอฟนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียบอกว่าสัญญาณการลดระดับความตึงเครียด ระหว่างอินเดียกับจีนที่ชายแดน เป็นโอกาสในการพลิกฟื้นกลไก RIC ให้กลับมาทำงานได้อีกครั้ง คือมี 3 มันก็ ป้องกันที่จะปะทะกันโดยตรงนะคะ แต่ละคนก็ย่อมถือผลประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นสำคัญ 3 นี่อย่างน้อยก็มีกรรมการ1คน ลาฟรอฟพูดเรื่องนี้ตอนประชุมความมั่นคงยูเรเซียค่ะ ซึ่งทุกคนก็ให้ความสนใจแล้วก็เห็นด้วยแรนดี้ ไจสวอลโฆษกกระทรวงการประเทศอินเดีย ก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเหมือนกัน ว่ารัฐบาลอินเดียนั้นยืนยันว่ากำลังหารือประเด็นฟื้นไตรภาคี รัสเซีย อินเดีย จีนอีกครั้ง แต่ว่ายังไม่ได้ระบุนะคะว่าจะประชุมเป็นทางการวันไหน การร่วมมือระหว่างยักษ์เศรษฐกิจ 3 ประเทศนี้นะคะ นี่คือหมากสำคัญในการสกัดกั้นอำนาจของระเบียบโลกขั้วเดียว ที่นำโดยสหรัฐ สหราชอาณาจักร และเป็นการตอบโต้มาตรการกีดกันการค้าด้วยนโยบายกำแพงภาษีสูงของทรัมป์แต่เป็นการปฏิบัติหรือกำหนดฝ่ายเดียว แรงเสียดทานระหว่างจีนกับสหรัฐมันผุดขึ้นจากอะไรก็จากการยั่วยุของสหรัฐ การสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสงครามใหญ่ระหว่างรัสเซียนาโตตอนนี้ก็เพิ่มสูงในเวลาเดียวกัน ผลงานใครก็ฝีมือสหรัฐอีก แม้ RIC จะมีภูมิหลังต่างกันในด้านความสัมพันธ์และยุทธศาสตร์ระยะยาวบางมิตินะคะ การมีจุดร่วมเชิงระบบที่ไปรวมกันใน BRICS และความเชื่อมั่นว่ามันมีความจำเป็นเฉพาะหน้าแล้ว ที่จะต้องรับมือกับสงครามภาษีของทรัมป์เปิดขึ้นมาแบบไม่เลือกหน้าไม่เลือกมิตรไม่เลือกศัตรู จะเอาตังท่าเดียว จะบังคับท่าเดียว มุ่งเป้านะคะล่าสุดนี้ 3 ประเทศนี้ก็คือรัสเซียจีนอินเดีย เพราะว่าสำหรับรัสเซียแล้วจีนและอินเดียยังคงสนับสนุนสินค้าพลังงานและอื่นๆของรัสเซีย สำหรับจีนแล้วรัสเซียก็ให้การสนับสนุนคือ 3 ประเทศนี้ยังดีต่อกันสนับสนุนด้านพลังงานต่อกัน ก็เลยจัดหนักเลยขู่เลย ออกมาตรการคว่ำบาตรรอบที่ 18 ได้รัสเซีย แล้วก็ขู่ว่าจะจัดหนักภาษีบริษัทหรือประเทศที่ซื้อสินค้าพลังงานจากรัสเซีย 100 ถึง 500 ที่คาอยู่ในวุฒิสภาของสหรัฐตอนนี้ 500% นะคะ ที่ทรัมป์ทำแบบนี้หวังว่าประเทศต่างๆจะกลัวจะโหงหวังว่าจีนรัสเซียอินเดียจะโหงแล้วก็หันมาปฏิบัติหรือทำตามที่ทรัมป์เรียกร้อง แต่ทรัมป์ลืมไปกระมังว่า3ประเทศยักษ์ใหญ่เศรษฐกิจนี้มีอำนาจทางเศรษฐกิจนี้ไปค่อนโลกแล้วค่ะ การที่สหรัฐมุ่งเป้า3ประเทศนี้ส่งผลให้เกิดความร่วมมือครั้งใหญ่ เมื่อผลประโยชน์ลงตัวในทางเศรษฐกิจ นั่นคือเขาหันมาจับมือกันได้ โดยเฉพาะอินเดียกับจีนซึ่ง ปะทะกันบ่อยๆเรื่องชายแดนตอนนี้วางเรื่องนั้นมาสู้เรื่องใหญ่การเมืองเลือกข้างด้านการทหารเป็นอีกเรื่องนะคะเป็นอีกมิติหนึ่งเพราะอินเดียนั้นสังกัดกลุ่มควอดนะคะเอเย่นของแผนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกต้านจีนของสหรัฐแต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องเศรษฐกิจอีกเรื่องหนึ่งขณะที่ทรัมป์อ้างอินเดียยอมแล้วแต่นเรนทราโมดีนายกของอินเดียออกมาสวนค่ะไม่จริงยังไม่จบ สหรัฐจะเอาฝ่ายเดียวไม่ลดลาวาศอกให้อินเดียอินเดียไม่ยอมจับตานะคะไตรภาคีกลุ่มนี้จะออกมาตรการตอบโต้สหรัฐแบบไหน ซึ่งมันจะต้องออกมาในระดับที่มีพลังเพียงพอที่จะกดความบ้าคลั่งของทรัมป์ได้แค่ประกาศรวมตัวกันต้านมาตรการภาษีของสหรัฐนะคะทรัมป์ก็ชะงักอย่างคาดไม่ถึงและนี่ก็เป็นผลจากการผลักมิตรไปสนิทกับฝ่ายตรงข้ามโดยแท้ค่ะ